ชาวบ้านตาดนะคะได้เล่าว่าได้มีโอกาสรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งเสด็จมาสนทนาธรรมกับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่วัดป่าบ้านตาด ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดป่าบ้านตาดที่เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะว่าย้อนไปเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2522 พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดได้กำชับพระเณรในวัดว่าวันนี้จะมีบุคคลสำคัญเข้ามาจงพากันทำความสะอาดวัดให้เรียบร้อยอย่าให้บกพร่องและเย็นในวันนั้นเองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเสด็จพระราชดำเนินมาสนทนาธรรมกับหลวงตามหาบัวโดยเสด็จประทับรถยนต์ส่วนพระองค์มาจอดภายในวัดมีชาวบ้านตาดที่ทราบข่าวมารับเสด็จรอบๆศาลาวัด นายพงศธรศิริรัตน์อายุ 48 ปีเจ้าหน้าที่ผังรายการและโทรทัศน์สถานีวิทยุและโทรทัศน์เสียงธรรมเพื่อประชาชนจังหวัดอุดรธานีอดีตเด็กวัดป่าบ้านตาดเล่าว่าตนเป็นชาวบ้านตาดโดยกำเนิดและเป็นเด็กวัด
ช่วงนั้นเป็นช่วง
เข้ามารับใช้หลวงตาและพระภายในวัด
เย็นๆแล้วนะครับผม ประมาณ
จนได้รับความไว้วางใจและหลวงตาได้เมตตาส่งเรียนหนังสือจนเรียนจบปริญญาโทจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
4 โมงเศษนะครับ ก็ ในวัดก็เต็ม เหมือนเสียงรถตำรวจทหารมาเยอะแยะเลยนะครับวิ่งรอบศาลาแล้วก็จอดอะไรตรงนั้นแล้วก็ไปด้วย
และกลับมาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ในสถานีวิทยุเสียงธรรม
เหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรนะครับ ก็ มาทราบ
นายพงศธรเล่าอีกว่าเมื่อครั้งนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีขณะนั้นตนมีอายุแค่ 12 ขวบเรียนอยู่ชั้นป.2 จำได้ว่าประมาณ 4 โมงเย็นวันที่ 10 พฤศจิกายนเห็นรถตำรวจทหารขับเข้ามาในวัดตนได้สอบถามพระในวัดว่าใครมาจึงทราบว่าในหลวงทรงประทับรถยนต์เสด็จมาส่วนพระองค์โดยขับรถมาเองเพราะคงอยากเห็นสภาพจริงเพื่อจะนำโครงการต่างๆมาช่วยเหลือและมาสนทนาธรรมกับหลวงตาอยู่บนศาลาวัดประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วทหารตำรวจเพิ่งขับรถตามมาภายหลังตนจึงไปนั่งกับชาวบ้านเพื่อรอรับเสด็จอยู่ใต้ศาลา เมื่อเสด็จลงมาจากศาลาได้พูดคุยสอบถามชาวบ้านที่มารอรับเสด็จซึ่งในขณะนั้นมืดแล้ววัดไม่มีไฟฟ้าก็ได้เห็นพระองค์ท่านและได้กราบท่านด้วยโดยหลวงตาได้เทศให้ลูกศิษย์ฟังภายหลังว่าได้พูดกับในหลวงเพราะเป็นห่วงไม่อยากให้ในหลวงเสด็จแบบนี้อีกเพราะในหลวงขับรถออกมาจากพระตำหนักภูพานราชนิเวศเองไม่ได้บอกทหารใกล้ชิดเพราะเกรงว่าจะเอิกกระเริกรบกวนต้องการเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ และครั้งที่2เมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 2541 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ไปกราบหลวงตาที่สวนแสงธรรม โดยหลังจากสนทนาธรรมเสร็จ ในหลวงได้ถวายทองคำและเงินสด
หลวงตาไ
ไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัด
ด้
เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในโครงการผ้าป่าช่วยชาติ
ตั้งโครงการช่วยชาตินะครับ คือ ท่านตั้งแต่ปี 40 ไปปลายปีแล้วนะครับ แต่ไปเริ่มโครง
ทางด้านนายสวงนันนยาย อายุ 71 ปี
นะครับ โดย
ซึ่งเป็นชาวบ้านตาด
ผมสู้กับ
ก็ได้เคยรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ใต้ศาลาวัดป่าบ้านตาด
หลวงตาบอกว่าครับ เจ้าหน้าที่ให้ต่างๆว่า คนคนนี้
เล่าว่าหลังมีคนมาบอกว่าในหลวงเสด็จมาสนทนาธรรมกับหลวงตาบัวที่วัดป่าบ้านตาด
บ่เป็นพิษเป็นภัยแก่อิหยังครับ
ตนก็มารับเสด็จที่ใต้ศาลา เมื่อพระองค์เสด็จลงมา ก็ได้มานั่งลงเบื้องหน้าตน
ไปทางไหน ไปฮอดบ้านใดก่อน
หัวเข่าแทบจะชนกัน
ผมก็เลยบอกว่าไปฮอดบ้านกกสะท้อนนี่ก่อนมันมีหนองน้ำมันมีหนองน้ำแล้วก็ผ่านหนองน้ำ
ตนรู้สึกตื้นตันมาก ในหลวงได้ถามตนว่า ทางไปหนองประเสริฐ ห้วยสามพาดไปทางไหน
เข้าไปอีกผ่านประมาณจัก
ตนก็ได้บอกพระองค์ไป
4-5 บ้าน มันจังจะไปถึงบ้าน
พระองค์บอกว่าจะถามเจ้าหน้าที่อีกที
หนองประเสริฐ ผมเลยว่า
โดยขณะนั้นมีช่างภาพในหมู่บ้านตาดได้ถ่ายรูปในหลวง
หัวเข้านั่งจูกันเลยครับ หัวเข้านี่
ในขณะที่ได้สอบถามทางตนไว้
ก็รู้สึกดีใจว่า
และนำไปล้างอัดมา1 แผ่น
ผมเป็นประชาชนราษฎรซ้ำนี่ผม
แล้วนำมาขายให้ตนในราคา 200 บาท
อยู่ในวัด
แต่ตนไม่มีเงินซื้อภาพเก็บไว้
ตอนนั้นผมก็ทำงานอยู่ในวัด
เพราะว่ามีฐานะยากจน
ใช่แล้วผมก็เลยว่าผมดีใจ
ตนยังรู้สึกเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ที่ไม่มีเงินซื้อรูปเก็บไว้
แล้วผมก็เลย แต่ว่าผมเสียใจแต่หนึ่งผมบ่มีเงิน
มาวันนี้ตนได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง
ซื้อภาพ ที่ สร้างภาพถ่ายไว้
มาปรับใช้ทำให้ตอนนี้ตนมีไร่นาสวนผสมจาก 6 ไร่ ขยายเป็น 70 ไร่อยู่บริเวณหลังวัดป่าบ้านตาด ทุกวันนี้มีพออยู่พอกินสบายไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่หลังจากทราบว่าในหลวงเสด็จสวรรคตก็รู้สึกเสียใจอย่างบอกไม่ถูก และเสียใจอย่างที่สุด
บ้านเลขที่176หมู่1บ้านตาด
หลวงตาบอกว่าครับเจ้าหน้าที่ให้ต่างๆว่าคนคนนี้มัวเป็นผิดเป็นภัยแก่อีหยังครับไผ ว่าอย่างนั้นเพิ่นก็เลยให้อยู่หั่น บัดนี้เพิ่นเลยถามว่าทางสิไป หนองประเสริฐนี่ ไปทางใดไปฮอดบ้านใดก่อน ผมก็เลยบอกว่าไปฮอดบ้านกกสะท้อนนี่ก่อนมันมีหนองน้ำมันมีหนองน้ำแล้วก็ผ่านหนองน้ำขึ้นไปอีก เข้าไปอีกผ่านประมาณจัก4-5บ้านมันจังสิไปถึงบ้าน หนองประเสริฐ ผมเลยว่าอย่างสี่ หัวเข้านางจูกันเลยครับ หัวเข้านี่ ก็รู้สึกดีใจว่า ผมเป็นประชาชนราษฎรซ้ำดีผม อยู่ในวัดตอนนั้นผมก็ทำงานอยู่ในวัดใช่แล้วผมก็เลยว่าผมดีใจ ผมดีใจใช่แล้วผมก็เลย แต่ว่าผมเสียใจแต่หนึ่งผมบ่มีเงินซื้อภาพ ที่สร้างภาพถ่ายไว้